มาดูบ่อปลาบึกนะครับ <coughs> บ่อนี้เริ่มปล่อยเมื่อก่อนเดือนตุลานะครับ ที่แม่เสียนะครับ ปลาบึกทั้งหมดผมปล่อย 2 ชุดนะครับ 2 รุ่นนะครับ 70 กว่าตัวนะครับบ่อนี้ครับ ขนาดบ่อก็ประมาณ 5 ไร่นะครับ ความลึกก็ประมาณ 2 เมตรนะครับ บ่อสระโบราณนะครับ <coughs> เริ่มที่จะมีหางน้ำให้เห็นนะครับ อาจจะแสงยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ขอบข้างๆก็ปลูกหญ้าขนนะครับ เพิ่งลงหญ้าขนนะครับ หญ้าขนผักบุ้งนะครับ เป็นอาหารปลานะครับ สร้างแหล่งอาหารปลานะครับ อาหารวัวควายนะครับ ถึงเวลาก็เอามาผูกนะครับ เวลาวัวควายเขาถ่ายมูลนะครับ ก็จะเป็นอาหารปลาอีกชั้นหนึ่งนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านถนน ตำบลกระเทียมนะครับ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ติดทางหลวง 24 นะครับ พี่น้องผ่านไปมาก็เป็น FC นะครับ แวะเวียนทักทายได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ